สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะ พามาดู ประดู่ป่าที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ ขึ้นเองแต่เตี่ยเขาก็เลี้ยงไง ใช่ไหมเลี้ยงเอาไว้ขาย นี่ค่ะ ก็จะสุดลูกหูลูกตา ต้นใหญ่มาก
ไม่มา
นี่อันนี้ต้นคู่ต้นนี้นะคะ มุมนี้จะเยอะ โอ้ยยุงเยอะ มุมเนี้ย เขาจะเยอะมากเลย ถ้าสังเกตจะเห็น เนี่ยค่ะ นี่ก็ต้นหนึ่ง เห็นไหม นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช่ เนี่ย แถวที่แม่ยืนอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะ ไปยืนใกล้ๆให้ดูว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหน นี่ดูต้นนี้นะคะ ดูว่า โคนเขาใหญ่ขนาดไหน นี่ต้นนี้ก็ใช่เห็นไหมคะ
อืม
ข้างหลังตรงนู้นก็มี ถ้าเดินมาตรงนี้ แม่เดินตามมา นี่เลยนะคะหนึ่งต้น
เนี่ยข้างหลัง
ก็เนี่ยค่ะทั้งแถบเลยค่ะเนี่ย
สองต้นนุก
สองสอง
นี่สองต้นเนี่ย
ก็สามสี่เนี่ยค่ะ เยอะจริง เดี๋ยวต้องหาช่องทางว่าจะเอาไปขายยังไงต่อ แล้วก็ปลูกเพิ่มแต่ ตอนนี้เต็มไปด้วยต้นยาง เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำยังไงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะไปดู มะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวจะปลูก มะพร้าว ถ่ายเวลาที่ เริ่มโล่ง
เสียเขามาถางเขาเจอคนเดียวเลย มาถาง เลยกูเก็บสุมแม่งตรงตอนี่ ของเยอะตรงหลังอ่ะเสียก็ไปเอาไม้มารวมเงี้ยเผาไว้ตรงนี้ให้ตอมันหักไปด้วยว่ะ
ลากกว่าจะออกดู
โอ้แล้วอากาศร้อนมันจุดไฟอากาศเย็นแต่ผมไม่ติดประมาณแดดมาเก็บสุม
จุดไฟหน้ามืดเลย
ถ้าน้ำมาเนี่ยมันก็มาตามขอบตามแดนเนี่ยไหลลงคลอง
อ๋อ
มัน ฝนตกมาปุ๊บมันล้นคลองมันหมดอะแถวขาวหมดอะแต่เวลาแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงก็หายละหมดละ
ถ้ามัน
สองชั่วโมง
ช่วงเนี้ย ฝนตกหนัก ก็ต้องไปดูเขานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
มาโคนได้
ช่วงนี้
เราทำโคนให้มัน
ฝนตก น้ำก็จะไหลเยอะนิดนึง นี่ค่ะ
นะ
เตี่ยเขาทำโคนไว้แล้วก็จะงาม อันนี้คือปลูกเป็นหลุมๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน หญ้าจะเยอะหน่อย
ขอให้มันไม่ตายแค่นี้ไม่กลัวมันไม่ตายแล้วเดี๋ยวมันไม่ยากหรอก
นี่นะคะทำโคนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นน้ำเยอะอย่างนี้นะคะ โหแต่เวลาหน้าแล้งอะ น้ำ เหือดแห้งไปหมดเลยตรงเนี้ย โทษนะคะเห็นรองเท้าตรงเนี้ย ลึกมากเนี่ยเห็นไหมคะขุดไว้ก็ประมาณ อกเราได้อะค่ะ ช่วงเวลาฝนตกเขาก็จะไหลมาอย่างนี้ นี่น้ำแดงเลยค่ะ เวลาเราเดินต้องยกงี้ เพราะว่า เห็นไหมคะ ดินมันจะเปียกต้องเดินอย่างนี้ค่ะ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจเดินดูสวนเดี๋ยวมารอดู ว่าเขาจะ โตไปยังไงนะคะแค่ถอนหญ้าก็เหนื่อยละโอเค บ๊ายบาย